งวดนี้ยายว่าต้องเป็นศูนย์หนึ่งกับศูนย์
ก็ก็มีแค่นั้นแหละสองสองอย่าง
ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
อืม
มันจะลงแค่นี้เอง
จะมันลงแค่นี้
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
มันไม่มีแรงง่ายนะ
ไม่มีแรงฝัน
อืมหมดแรง
มืดแรงฝัน โอ
หมดแรงฝัน้
ครับยาย
หมดแรงซื้อด้วยไม่ได้ซื้อที่ไหน
ไม่ได้สื่อเลยบ่อยถึงวันนี้อืม
งวดนั้นก็ไม่ได้ซื้อ
บอกงวดที่แล้วเป็นยังไงยาย ถูกไหม
งวดก่อนก็ไม่ได้ไม่ได้แบบแบบสัมผัสเลขไม่ได้ก็เลยไม่ซื้อ
โอ้
มาน้ำห้ามกินเด้อ
ครับยาย สัมผัสเลขไม่ได้ก็ไม่ค่อยได้ซื้อเลย
อืม อืม
อืม คิดว่าแต่ยายฝันอยู่
มันมันหมดแรง
หมดแรงแล้ว
เออ
อืม
มันสุดสุดสุดอย่าง
อืม ยายอายุกี่ปีแล้วตอนนี้
แปดสิบสอง
แปดสิบสองแล้ว อืม แปดสิบสองปีแล้ว โอ้
แปดสิบสอง
ครับ แปดสิบสองปีแล้ว
เพื่อนเขาซื้อผูซื้อหมากมาฝากคือเจ้านั่นแหละ
โอ้ <laughs> โอ้มีภูมาด้วย
มี
โอ้หมาก
พอดีมันไม่สบายก็ไม่ค่อยกินมันก็เหลือ
เออเพื่อนเลยเอามาให้เลย เพื่อนอยู่ไหนยาย
อืมเดี๋ยวเขาคนนี้ก็มาก็ฝากนั่นมาก็ฝาก
อื ม ครับ โอ
ฝากทุกค้น
ว่างวดนี้ว่าจะมาขอยายสัก
อืมสัมผัสสัมผัสไม่ได้
สัมผัสไม่ได้เลย อ๋อ
เสียดายเลขจน
เสียดายเนาะ
อืม
อืม
เพื่อนเขาได้ เอ๊ะแปลก
อืม เพื่อน
สัมผัสไม่ได้เลย
อืม อืม ไม่ค่อยได้สัมผัสช่วงนี้
ไม่ไม่สัมผัสเลยเลย
ไม่มาเลย
จ้ะ
ไม่มาใกล้เลย
อืมไม่มาไกล
แม่นางก็ไม่มาใกล้เลย
บ่
อ๋อ
ก็บอกขี้เกียจยุ่งกับแม่แม่ไม่สบาย
ครับ
อืม
อืม ไม่สบาย ฝนก็จะตกมาใหญ่เนาะ เมื่อวานฝนตกไหมอยู่นี่
อืม
ไม่ตก
นอนตื่นอะไรไงไงตื่น
นอนอย่างเดียวเลยเอ้า
เออ
ยายหมอนยายคือซิ่งแท้
หมอนก็เซ็กซี่นะ
หมอนเซ็กซี่ <laughs> หมอนก็เซ็กซี่ อืม
ไปตลาดก็ไม่ถึง
บ่
อืม
ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ไปตลาดเลย
ไม่ไปไม่ได้ไปเลยนะ
อืม
ของก็ไม่ได้ขาย
บ่ อืม
ลูกหลานมั่งขายที่ละบาทสองบาท
อืม แบบไปกรุงเทพไปอยู่แถวไหนยาย
ไปอยู่กับลูกอยุธยาน่ะเอง
อยู่อยุธยา อืม อืม ลูกไปทำงานอยู่นู่นเลยไป
ลูกก็ทำอีงานไม่มีโดกลางานไม่มี
อืม อืม
เขาพากันอุดระเงะระเงาะอยู่นั้นแหละ
อืม
เออ แม่ไปเอาเงินไปมัดหนึ่งเรียบร้อยหมดเกลี้ยง
เอาเงินไปมัดหนึ่ง
หมดเกลี้ยง
<laughs> ให้ให้เขาเป็นมัดเลยเหรอ
เจ้าก็ร้อยหนึ่งผู้นั่นก็ร้อยหนึ่งผู้นี้ก็ห้าสิบผู้นั่นก็ร้อยหนึ่งมัด
อืม หมดเลย
ลูกน้องเขาเยอะไงสงสาร
โอ้ โอ้ สงสารเขา
พากันนั่งอุดระเงาะระแงะเงินมัดหนึ่งเจี๊ย
อืม อื
หมด อืม
ม
กลับมาสู้ๆสามีโน่
เลยกลับมาซื่อๆเลย ไปอยู่กี่วันนะ
งูแปดวันหนู
แปดวันเหรอ
จ้ะ
ยายกลับมาได้กี่วันแล้วนี่
กลับมาเมื่อวานเอง
กลับมาเมื่อวาน
อืม
อืม
นี่เลยหมดเลยขี่รถมันตกหลุมเนาะ
เอาไปรถอะไรยาย
ไปรถไฟกลับมารถยนต์
ไปรถไฟ
อ่าลูกเขาส่ง
อ๋อ
อืม
ยายไปคนเดียวเลยบ่
ไป ตอนไปตาไปส่ง
อ๋อ
ตอนกลับลูกลูกชายมาส่ง
อ๋อ
อืม
ตอนกลับลูกชายมาส่ง
รู้ว่าแม่ไม่สบายหนักก็เลยมาส่ง
ครับ
อืม
อืม
ยัน ให้มารถไฟมาไม่ได้ต้องคนเดียวเข้าห้องน้ำไม่ได้
ครับ
ลมเลยแหละ
กลัวเป็นลมเป็นแรง
อืมอืม
ตั้งอายุตั้งแปดสิบสองปีละ
เออเขาไปแล้วเนาะ
เออ
ไม่สบายเลย
ไม่สบายเลย
อืม
อืม
จะได้เลขเลขก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกไม่ได้สัมผัสสองหมวดสามหมวดหรอก
อืม สามงวดแล้วไม่ได้สัมผัสเลย
สัมผัสไม่ได้
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ซื้อที่ไหนบาทหนึ่งก็ไม่หมด
โอ้ เดี๋ยวนี้ไม่ซื้อเลย
อืม
ออกอายุยายสักหลังงวดนี้
เพราะเพราะเราสัมผัสไม่ได้ เราจะซื้อยันมันผิดเนาะ
ครับ
อืม
อืม
ตัวมัน มันมาศูนย์สี่มันลงมาศูนย์สาม
อืม
อัญญาหมดนี้มันจะลงบ่ประมาณศูนย์หนึ่งกับศูนย์สอง
มีศูนย์อีกวะยาย
มีมีจ้ะมี
จะมีศูนย์อีกวะงวดนี้
อืม ถ้าไม่ศูนย์หนึ่งก็ศูนย์สองแค่นั้นเลย
โอ้งวดนี้
อืม
ถ้าไม่ศูนย์หนึ่งก็ศูนย์สอง
เออแค่นั้นเอง
โอ้ มันลงลงสองแต้ม
อืมมันลงสองเต็ม
อืม
หมุนมุนมันไม่ส่งเต็มแล้วเต็มเดียว
เออ งวดที่แล้วแต้มเดียว
อ๋อสี่ศูนย์แล้วก็สามศูนย์
ครับ
อืม คิดอยู่ในใจแต่สัมผัสไม่ได้ก็เลยไม่ได้ซื้อ
สี่ อืม
อืม
งวดนี้ยายว่าต้องเป็นศูนย์หนึ่งกับศูนย์
ก็ก็มีแค่นั้นแหละ มีสองสองอย่างอ่ะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
อืม
มันจะลงแค่นี้เอง
จากมันลงแค่นี้แหละ
โอ้มันลงน้อยเนาะยายเนาะ
จ้ะ
อืมอืมอืม
ถ้าเราตามดูไป
ตามดูมันดูเนาะ
อืม
เผื่อมันเข้าเนาะยายเนาะ
เพื่อมันเข้า
ครับ
ลองดู
ยายว่าศูนย์ศูนย์มาอีก
อืม ศูนย์มาอยู่แน่นอนอยู่แล้วศูนย์
ศูนย์ ศูนย์มาแน่นอน
อืม
อืม เอาศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองเนี่ยเนาะยายเนาะ
คุณคุณกำลังตกงานโอ้ย
คนตกงานเยอะ
เอ้ยลูกน้องลูกน้องยายนั่งจอกงอกแจ๊กแก๊ก
อืม
เออเงินมัดหนึ่งเอาแบ่งกันไป
เออ
เอาเงิน
ยายให้เลย
เอาเงินเป็นมัดหนึ่งประมาณสามพันกว่ากว่ามั้ง
อืม
แบ่งลูกน้องหมดเครือ
อืม
โอ้
ครับยาย เอายายเอาไปเสี่ยงตัวนี้เหรอเนาะยายฮะ
จ้ะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
แค่นี้บอก
ถ้ามันลง
ครับ
ถ้ามันขึ้นอาญาอยู่ประมาณ เก้าหนึ่งเด้อถ้ามันสูง
ถ้ามันสูงอยู่
อืมอยู่ประมาณเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เออเก้าหนึ่งนี่แหละเก้าสองแค่นั้นแหละ
อืม
แต่มันลงต่ำศูนย์นี่อีก
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเก้าหนึ่งเก้าสอง
เออเออมันจะมุ่นลงมุ่นขึ้นไง
อ๋อ
อืม เลขนี้มัน ไม่พิจารณาไม่ได้เว้ย
ครับ
เออ
อืม
แต่นอกจากนั้นอาจจะ อาจจะไม่มีฤดูไปแล้ว
ครับ
มันหมวดนี้มันออกวันอะไร
งวดนี้ออกวันอะไรไม่รู้ครับ
วันจันทร์หรือวันอังคาร
วันอังคารไหม ไม่รู้ครับยาย จำไม่ได้นะ
นั่นแหละ
ครับ เอาตัวนี้
เรียก จ้ะ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สอง
ครับ
เก้าหนึ่งกับ เก้าสองแค่นั้นแหละ
ครับครับ
ถ้ามันขึ้นสูงถ้ามันลงต่ำมีศูนย์
ครับครับได้ ฮะ
ไม่ได้แต่สัมผัสได้บอกตัวนาตัวไหนตัวนั้นแหละ
ครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ